สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจ วอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ส้มต้องบอกว่าช่วงที่หายไปเนาะนะคะ ก็เว้นนะคะในเรื่องของการทำปักที่2ของเดือนมกราเพราะว่าส้มอาหารเป็นพิษนะ ไปพักร่างกายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะกระโดดมานะคะ เป็นการให้ผลในช่วงครึ่งแรกของเดือนกุมภาเลยก็แล้วกันนะคะ สำหรับการทำนายเริ่มที่เหมือนเดิมนะคะ ดวงดาวกันก่อนนะคะสำหรับชาวมีนนะคะ ส้มเห็นว่ามีอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นจุลจักรได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะคะ อยู่ที่ราศีมังกรซึ่งอยู่ในเรือนลาภะของคุณ นะคะ ส้มมองว่าค่อนข้างดีนะคะ จิตใจของคุณจะขยันทำงานหาเงิน นะคะ ในเรื่องของลาภผลต่างๆ เพราะฉะนั้นในเรือนลาภะเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจการงาน คุณจะมีความขยันนะ ส้มมองแบบนั้น นะคะ จะมีความขยันขันแข็งแล้วก็โอกาสจากการทำงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นะคะ ค่อนข้างดีมากๆ หรือสายมู หรืองานที่เกี่ยวกับแพทย์พยาบาล งานที่เกี่ยวกับออนไลน์แบบนี้ ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ส้มมองแบบนั้น นะคะ ค่อนข้างดีมากๆ รวมถึง ในเรื่องของอย่างที่บอกว่ากำลังกายนะคะ กำลังกายกำลังใจนะคะ เนื่องจากว่าอาทิตย์เนี่ย เขามาจากเรือนอริ นะคะ แล้วก็มาอยู่ในเรือนลาภะนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังคือเรื่องเงินเรื่องทอง นะคะ ไปช่วยเหลือเกื้อกูลใครนี่ต้องดูให้ดี ยังมีเกณฑ์ ที่จะโดนหลอกโดนโกง เพราะว่าราหูยังอยู่ในเรือนชะตาคุณนะคะ แต่ในส่วนที่ดีก็คือคุณจะมีเรี่ยวแรงกำลัง ที่จะทำเงินน่ะ มีเรี่ยวแรงกำลังที่จะทำเงิน เพราะฉะนั้น พอเวลามีโอกาสดีๆเข้ามาคุณพร้อม เตรียมพร้อมรับเสมออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยดีนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง เริ่มจากงานกันก่อนนะคะ ใบแรกขึ้นไพ่2ดาบนะ นะคะ ส้มมองว่าในช่วงต้นเดือนเลยอ่ะมันมีสิ่งที่คุณอาจจะต้องเลือก นะคะอาจจะมีความสับสนที่จะต้องเลือกในเรื่องของงานบางสิ่งบางอย่างแต่สุดท้ายคุณเลือกได้นะ ถึงแม้ว่าจะต้องวางงานบางอย่างไป นะคะส้มมองว่าคุณค่อนข้างเลือกได้ดีนะคะ ชาวมีนหลายคนใช้เซนส์ตัวเองในการเลือกที่จะโฟกัสกับงานบางงานได้ดีบางคนมีงานเข้ามาสองทิศสองทาง เลือกไม่ถูก นะคะเอาง่ายๆนะ คุณจะต้องไปอยู่ในจุดในงานที่คุณรู้สึกว่าอยู่แล้วมีคนให้คุณค่าคุณอะ หรือมีคนเอาอกเอาใจอะ <laughs> เพราะถ้าคุณไปอยู่ในจุดที่ แม้ว่าคุณจะรู้ว่าบางทีมันเหมือนกับจะดีหรือแค่รายได้ดีอย่างเดียวแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ให้เกียรติคุณอะ ในการทำงานอะ อันนั้นก็ไม่โอเคกับคุณในระยะยาว นะคะสุดท้ายแล้วส้มคิดว่าชาวมีน่าจะเลือกโอกาสแล้วก็เลือกงานที่คุณรู้สึกว่า เคมีกับคนที่ทำงานอะตรงกัน เข้ากันได้ดี นะคะมีเคมีในการทำงานที่ตรงกันพูดคุยกันได้ดีแบบนี้คุณจะเลือก สิ่งแวดล้อมคนที่ทำงานด้วยแบบนั้น ขึ้นไพ่9เหรียญเนี่ยส้มมองว่าโอกาสมันเข้ามานะคะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ตำแหน่งหน้าที่การงานการเจริญเติบโตในเรื่องของงาน นะคะชัดมากๆงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินอสังหาริมทรัพย์ การเกษตรปศุสัตว์ต่างๆนะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามก็ได้นะคะดีมากๆเลยอะค่ะ นะคะส้มมองว่าดีมากๆคุณ ส้มมองว่าคุณน่ะน่ารักและมีเสน่ห์กับคนที่เขารักคุณอยู่แล้วอะค่ะ ส่วนคนที่ เขาไม่รักหรือไม่อยากทำงานกับคุณน่ะ ห่างไปเถอะ เพราะทำยังไงเขาก็ไม่รักคุณ นี่คือสัจธรรม ซึ่งชาวมีนอาจจะยังรู้สึกยอมรับได้ยาก นะคะขึ้นไพ่เดอะเวิลด์หัวกลับคุณอาจจะยอมรับได้ยากบางทีบริวารบางคนมันจะเกิดขึ้นกับบริวารบางคนที่เขาไม่ได้ให้ใจเราไม่ได้ตามงาน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่จะต้องมีบริวารออกออกเข้าๆ เราจำเป็นต้องเอาบริวารบางคนออกก็ได้หรือตัวเราเองต้องออกมาจากที่ใดที่หนึ่งเนื่องจาก เรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วเราทุ่มเทเขาข้างเดียว ตัดใจ อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องตัดอกตัดใจกับที่ที่ไม่ได้ให้คุณค่าเรา ที่ที่เขาไม่ได้ถูกชะตาหรือไม่ได้รักเราตั้งแต่แรกเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เนี่ยค่ะมันเป็นการออกห่าง นะคะ ในเรื่องของงาน เมื่อคุณพิจารณาทุกอย่างอย่างมีสติและถ่องแท้นะ ขึ้นไพ่7เหรียญ พิจารณาในเรื่องของการทำงานการอยู่ร่วมกับคนอย่างถ่องแท้และยอมรับได้ โอ้คุณโคตรจะมีความสุขเลยส้มบอก นะคะ เนี่ยค่ะ10เหรียญในช่วงกลางเดือนคุณจะมีความสุขมากเพราะว่าเมื่อคุณได้พิจารณาแล้วคุณจะรู้เลยว่า เราควรจะมาอยู่จุดนี้นานแล้วอะ มันทำแล้วเงินมันก็ดีแล้วมันก็มีความสุข connection หลายๆอย่างมัน เรารู้สึกว่ามันเป็นของเรา มันเป็นที่ของเราจริงๆส้มเชื่อว่าชาวมีนหลายท่านหลายคนจะเลือกไปอยู่ในที่ที่ถูกต้อง นะคะ หลายคนนะคะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะดีมากๆเจริญเติบโตดีมากๆนะคะงานที่เกี่ยวกับต่างชาตินะคะเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศงานออนไลน์ดีมากๆใครที่มีหน้าร้านนะหน้าร้านจะเต็มไปด้วยผู้คน นะคะดีมากจริงๆขายดิบขายดีโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนกุมภา นะคะแล้วก็หลายคนจะ ได้โอกาสเข้าไปอยู่ในแวดวงสังคมที่ยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็ เจอแต่คนที่ประสบความสำเร็จในการทำงาน ตำแหน่งสูงๆเงินเดือนเยอะๆ เจอแต่คนเก่งๆนี่คือการอัปเกรดชีวิต นะคะ ใดๆมันไม่ดีเท่ากับการที่มี connection หรือเราได้ไปเปิดโลกอะเนาะ เหมือนเราอยู่ใกล้สังคมแบบไหนเราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นอะ นี่คือการที่แบบ คุณควรคว้าโอกาสนี้เอาไว้ เป็นโอกาสใหญ่ดีลใหญ่งานใหญ่ รวมถึงเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาด้วยนะคะมาต่อกันเรื่องเงินเลย นะ ในเรื่องของเงินเนี่ย ส้มมองว่าในช่วงกลางเดือนอย่างที่บอก หลายคนมีเงินที่จะเอาไปซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน หรือมีเงินก้อนเข้ามาแบบ เราก็มองไว้แหละว่าน่าจะได้นะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ฉับพลันทันทีหรือมันไม่ได้เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายนะ <laughs> เราคิดเอาไว้แล้ว ว่า ฉันน่าจะต้องได้นี้แหละ แล้วก็ได้จริงๆดีลใหญ่งานใหญ่เงินก้อนใหญ่มาแน่นอนค่ะกลางเดือน นะคะ มันอาจจะมีเข้ามาพร้อมๆกันนะ นะคะสองอย่างสองที่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายส้มมองว่าคุณจะเลือกรับเงินจากที่ที่คุณรู้สึกว่าสบายใจดีที่สุดแล้วค่ะ นะคะ ในเรื่องเงินเนี่ยคุณค่อนข้างใช้จ่ายแบบ ระมัดระวังนะ เป็นสายเปย์นะต้นเดือนอ่ะ ต้นเดือนเนี่ยเป็นสายเปย์มันมีเงินเข้ามาเยอะไงมันมีโอกาสมีเงินเข้ามา ส่วนใหญ่จะเปย์สัตว์เลี้ยง เปย์คนอายุน้อยกว่า ความสดใสเนาะ มันน่าเปย์ดูดีๆด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของเงินจะมาเข้มกับตัวเองในเรื่องของการประหยัดเนี่ย ก็จะเป็นในช่วงใกล้ๆกลางเดือนค่ะ จะเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายละ จะเริ่มวางแผนแล้วว่าบางคนเนี่ยเริ่มแบบ อยากขยับขยายในเรื่องของที่อยู่อาศัย นะคะ อยากขยับขยาย พัฒนาชีวิตตัวเองก็เลยคิดว่าอยากจะเริ่มเก็บเงินจริงจังอะไรแบบเนี้ย นะคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพชาวมีนนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ เล็กน้อยค่ะ เบาหวาน ไขมัน ทานเยอะมีความสุขนะคะ ส่วนใหญ่เป็นอะไรไม่ค่อยเยอะค่ะนะคะ เข่าขาบ้างนะคะ นะ ส้มมองว่าไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ นะคะ มาแบบน้อยๆประปราย โชคลาภนะคะ มาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะ มาจากเพศหญิง ร่ำรวยใจดีที่อยู่ใกล้ชิดคุณแล้วก็ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ เลขทะเบียนรถ ผู้หญิงชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่มีเสน่ห์ ที่อยู่ใกล้คุณ เลขนำโชคนะคะได้ 1815 นะคะ 1815 นะคะ ส้มมีเซนส์ความรู้สึกบางอย่างว่าเหมือน5จะมาแรงไงก็ไม่รู้ นะ รอบนี้นะ โอเคค่ะ มาดูกันที่ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติม เป็นการให้กำลังใจ แผนที่ชีวิตดีๆนะคะ พลังงานดีๆนะคะ นางฟ้าบอกอะไรกับ ชาวมีนบ้าง Patience นะคะ ไพ่บอกให้คุณอดทนน่ะ เพราะว่าบางอย่างมันจะดีเลย์ ถึงได้บอกว่าบางคนอาจจะรอโอกาส แล้วก็อยู่ในจุดที่เครียดมากๆ เราต้องรอ กระบวนการในเรื่องเอกสารในเรื่องของงานบางอย่างกว่ามันจะเสร็จสิ้น ก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอย่างที่บอกเข้ามาพร้อมๆกันแล้ว เราต้องใช้เวลาคิด เพราะฉะนั้นส้มมองว่า คุณไม่ต้องรีบนะในการตัดสินใจ นะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา นะคะ ในเรื่องของงานว่าอันไหนเหมาะกับเราจริงๆนะคะ อย่าไปรีบมาก เอาที่เรารู้สึกดีที่จะทำดีที่สุดนะคะ มันส้มมองว่ามันไม่ใช่เป็นการรอจังหวะชีวิตที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ส้มมองว่า คุณเห็นโอกาสชีวิตที่จะประสบความสำเร็จแล้ว เพียงแต่ว่า มันอาจจะต้องรอกระบวนการในการ ไปถึงจุดนั้นนิดนึงด้วยเรื่องเอกสารเรื่องของการ เรื่องของการรอจังหวะ เวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเรื่องของงานต่างๆนะคะ มันไม่ได้รอนานแบบนั้นมันเหมือนคุณรู้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นวันไหนอะไรแบบนี้ค่ะ Chosen นะคะ กรณีแรกคือสิ่งที่คุณเลือกแล้วอ่ะดีเสมอนะไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะ คุณที่คือ เรื่องที่คุณคิดจะทำนะคะ เรื่องที่คุณคิดจะเลือกทำเพียงแต่ว่า ไม่ให้เดือดร้อนใครนะคะเรื่องที่คุณได้ตัดสินใจทำลงมือทำ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และถ้าเกิดว่ายิ่งแตกต่างแต่ดี มันก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นผู้ที่ถูกเลือก นะคะเป็นผู้ที่ถูกเลือกเสมอ ในเรื่องของงานในเรื่องตำแหน่ง เป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ได้รับโอกาสสำคัญสำคัญด้วย เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนใคร แตกต่างแล้วดีอย่างเงี้ยมันจะดีมากๆนะคะ ให้หาเอกลักษณ์ตัวเองให้เจอ นะคะ intentions นะคะ ส้มมองว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ นะเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีความแน่วแน่ตั้งใจ ในเจตนารมณ์ของตัวเองในการที่จะไปสู่จุดที่ตัวเอง ตั้งเป้าหมายเอาไว้อะ อย่าไขว้เขว ในเจตนารมณ์ในความตั้งใจของตัวเองว่า ชีวิตฉันอยากเป็นแบบนี้นะ ชีวิตฉันอยากจะไปถึงจุดจุดนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ถ้าไขว้เขวมันไม่โอเคอะค่ะ ขอให้ตั้งเป้าหมายแล้วทำให้ได้อย่าวอกแวก นะคะมันจะช้าจะเร็วไม่สำคัญหรอก เพียงแต่ว่าคุณยังเดินอยู่ในเวที่คุณมีเป้าหมายอยู่ และความสำเร็จจะเป็นของคุณ นะคะ ขอบคุณชาวมีนนะคะขอให้ชาวมีนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ